ไกลจากกิเลส มันช่วยให้ว่าง มันเป็นเครื่องชำระล้าง ไอ้ตัวกุศลเนี่ย กุศลกับบุญบุญกุศลเคยบอกกันเนาะ ไอ้ตัวบุญเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นรูปธรรม เวลาอะไรไปทำบุญเนี่ย มันจะต้องมี ไปทำบุญที่วัดไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของกุศลเนี่ยมันเรื่องของเป็นนามเป็นเรื่องของจิตใจ โน้มกุศลก็โน้มเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมจิตเป็นกุศลเนี่ยมันจิตก็เรื่องของจิตเลย แต่การทำบุญเนี่ยมันต้องไปทำบุญไง มันต้องมีการบริจาคมีการอะไรต่างๆใช่ไหมมันก็คือเป็นฝ่ายก็เป็นรูปอ่ะ งั้นกุศลนี่มันสูงสูงมากๆกุศลนี่ มันเป็นเรื่องของนามธรรมนะ ในการที่เราสั่งสมกุศลเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยนะ มันจะทำให้จิต พื้นที่ของจิตเราเนี่ย มันจะไปไล่อกุศล ที่มันตกค้างอยู่ของเราเนี่ยนะให้มันหลุดไป มันก็จะทำให้ จิตของเราเนี่ย มีพลังในเชิงบวก มีพลังในเชิงที่ ไปทำงานในเชิงที่เป็นบวก ไป ทำเพื่อความมั่งคั่งไปทำเพื่อความสำเร็จ ไปทำเพื่อความสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อย่างเงี้ย จิตเนี่ยมันจะทำงานคู่กับพลังชีวิต พลังชีวิตเนี่ยมันเชื่อมระหว่าง กายกับใจกายกับจิตเราเนี่ยรูปนามกายใจเนี่ย ไอ้ที่เราสัมผัสเนี่ย พลังชีวิตที่เราสัมผัสกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ เราเรียกว่าพลังชีวิต ทางนี้เขาเรียกว่าชี่พลังชี่ พลังปราณเนี่ยมันคล้ายๆกันหมด พลังชีวิต ทีนี้ มันจะมีเรื่องของการ ถอดกายพลังที่มาสเตอร์เคยสอนเมื่อ ที่ผ่านมาเนาะ การวิธีการถอดกายพลังอันเนี้ย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ ต่อไปเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยในควอนตัมเนี่ย เขาก็มีเหมือนกัน เขาเรียกว่า ทฤษฎีพัวพันมันเกี่ยวกับ คือเหมือนกับว่า entanglement ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของทฤษฎีพัวพันนะมันจะเป็น สมมุติว่า เราดึง ตัดนิ้วเราเป็นนิ้วนึงเนี่ย แล้วเราก็ เฟี้ยงออกไป ให้ไกลที่สุด ไกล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 ไปจักรวาลไหนก็ได้ แต่ไอตัว ไอ อนุภาคที่เราเฟี้ยงไปเนี่ย นะมันยังมีความพัวพันกับไอ้ ตัวนี้อยู่ไอ้ตัวเราเนี่ยอยู่ หมายถึงว่าอนุภาคสองอนุภาคเนี่ย นะสมมติเราดึงออกจากกันเนี่ยดึงอนุภาคหนึ่ง สสารเนี่ยเราดึงอนุภาคออกไปอนุภาคหนึ่งสมมตินะ ก้อนอะไรก็ได้ก้อนหินอะไรก็ได้เราดึงอนุภาคไปอนุภาคเดียวนะเล็กที่สุดเนี่ย ดึงไปแล้วก็ พามันไปยิงออกไปไกลๆนอกโลกนอกอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ยัง มีความที่มันเชื่อมโยงกันอยู่มันไม่ขาดจากกันนะ มันเหมือนกับที่ ในระบบ NR เราทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันทุกอย่างคือ เป็นอันเดียวกันนะเป็นเนื้อเดียวกันเงี้ย มันแยกออกจากกันยังไงนะ มันก็ยังสื่อสารกันได้อยู่ดี เนี่ยทฤษฎีพัวพันตัวเนี้ย ก็ถึงเอามาใช้ในเรื่องของไอ้ เครื่อง การสื่อสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ ควอนตัมคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ นะแต่ว่า ไอ้อนุภาค ที่มันไปไกลๆเนี่ยนะ บางทีอ่ะ เราคิดว่า มันไกลแล้วมันจะขาดจากกันอ่ะมันไม่ขาดไง มันก็ยังเชื่อมโยงกันอยู่แหละ มันจะไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่จักรวาลไหนก็แล้วแต่มันก็เชื่อมโยงกันอยู่เนี่ย นี่แหละ ไอ้ทฤษฎีตัวนี้แหละ ที่ เขาเอามา ใช้ในเรื่องราว ต่างๆนะแต่ว่าการนำมาใช้เนี่ย ด้วยวิทยาศาสตร์เราเนี่ยนะ มันยังเจริญไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงนะ ที่จะศึกษาเรื่องนี้กันจริงๆจังแล้วมันยังไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าท่าน ค้นพบตรงนี้มานานแสนนานแล้วนานมาก ท่าน ค้นพบ เรื่องของ ปฐมธาตุ ธรรมธาตุที่มันเกิดขึ้นมานะ เป็นธรรมธาตุเล็กๆๆๆ จากความว่างเนี่ยมันเกิดมาจากความว่างๆเนี่ยนะ แล้วมาสู่ความที่ไม่ว่างเนี่ย กลั่นเป็นธรรมแปรรูปออกมาเล็กๆเป็นฝอยละอองของสังคตธาตุ มาเป็น กลายเป็นสังคตธาตุด้วยกฎของอิทัปปัจจยตา ตรงเนี้ย จริงๆแล้วมันก็คือ มันทฤษฎีในเชิงที่มันพัวพันกันอยู่แหละ ทุกอนุภาคเนี่ย เราทุกคนเนี่ยมันมีเนื้อหาสาระที่มันเชื่อมโยงกันอยู่ มีอนุภาคที่เชื่อมกันอยู่ นะ ไม่ใช่เราทุกคนนะ ไม่ใช่เราทุกคนเราทุกคนกับเรากับทุกสรรพสิ่งเรากับทุกๆอนูเนี่ย ในจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเชื่อมกันไปหมดเลยมันเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลย อันนี้ถ้าเราว่างจริงๆแล้วเราจะเห็น เราจะรู้ได้ รู้ได้ ถ้าจิตเรามันว่างวับไปเนี่ยมันจะมีตัวญาณเขาเรียกญาณทัศนะตัวเนี้ยมันจะ แวบเข้ามา อ๋อ มันเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเลยมันเป็นหนึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวเป็นเนื้อหาสาระเดียว มันไม่ได้แยกจากกันเนี่ย ถึงจับมันแยก ยังไงยังไงมันแยกไม่ได้อะมันเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ ตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้ในควอนตัมมันจะมีอยู่ในทฤษฎีในเชิงโพพันนะ entanglement ตัวนี้นะ อันนี้มาสเตอร์ก็เมื่อวานนี้ได้พูดคุยบ้างแล้วเนาะ แล้วก็มีทฤษฎีของ การที่ ไอ้อนุภาคอะ ที่เวลามันโดนถูกกระทำแล้วมันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยนะ บางทฤษฎีก็พูด มันแล้วแต่สมมติบัญญัติแต่ละที่แต่ละที่ เขาเรียกว่า quantum jump การกระโดดของอนุภาคที่กระโดดไปกระโดดมา การที่มันกระโดดไปได้จำไปได้เนี่ย มันทำให้ เหมือนกับว่า สมมติมาสเตอร์เนี่ยเล่น เปียโน เก่งอย่างเงี้ยแล้วบางคนอยากจะเล่นเปียโนเก่งอย่างมาสเตอร์เงี้ย ก็คือสามารถจำหรือว่าสามารถ กระโดด เป็นก๊อปตัวมาสเตอร์ไปได้เลย ที่ ตรงเนี้ยนะ ไอ้ตรงนี้เราก็สามารถทำกันได้ ต่อไปจะมาสเตอร์ค่อยๆบอกค่อยๆสอนไปหมายถึงว่าบางทีเราอยากจะ เก่งเรื่องนี้ อย่างเงี้ย เราสามารถแต่เราจะไปนั่งเรียนเนี่ยมันไม่ได้แล้วอายุเรามากแล้ว เราสามารถที่จะใช้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย กระโดดเหมือนว่า ก๊อปปี้ไปเลยเป็นอวตารของคนอีกคนคนนั้นไปเลย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มาสเตอร์ กำลังจะสอนต่อ ซึ่งให้ทุกคนฝึกในเรื่องของการ ถอด เกี่ยวกับเรื่องของกายพลังเนาะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ ก็เลย เฉยๆไปก่อน รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ไปฝึกฝนกันเท่าไหร่ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองฝึกกันดูนะ สัมผัสพลังชีวิตได้ แล้วก็ลอง vibration ดู วิธีการ vibration แล้วก็ถอดกายพลังยังไง แล้วเราจะ copy เนี่ย ความสามารถของคนคนใดคนหนึ่ง เห็นคนนี้ร้องเพลงเก่ง เห็นคนนี้ เต้นรำเก่งเห็นคนนี้ทำงานเก่งคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะแวบ แล้วก็เป็นอวตารเขาอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ก๊อปฟึบเข้ามา คือไม่ต้องไปนั่งเรียนให้เขาสอนไงจำฟึบเข้าไปเลยอย่างเงี้ยก๊อปจุ๊บอะไร MSR มันทำได้นี่ใช่ไหมเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันฟึบเข้าไป ปึ๊บเลย ตรงนี้ก็ มันก็อยู่ในหลักพุทธศาสนาเรานี่แหละที่จริงนะ มันก็หลักพุทธศาสนานะ ต่างชาติเขาก็เอาไปเล่นกันเยอะแยะมากมาย เราก็ต้อง นี่เราเป็นเจ้าของ เรื่องของจิตวิญญาณ พุทธศาสนานี่เป็นศาสนาประจำชาติไทย ด้วยนะ งั้นเราก็ควรที่จะ เข้าใจพุทธศาสนาให้ ถ่องแท้ลึกซึ้ง พอเราเข้าใจลึกซึ้งเราสามารถที่จะเอา